กรมบัญชีกลางประกาศกำหนดแล้วนะคะวันจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง 20 กรกฎาคมนี้วันเดียวเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ ข่าวนี้นะคะเป็นการแจ้งความคืบหน้าเกี่ยวกับการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางค่ะ ก็คือเด็กผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการนะคะ ซึ่งท่านจะได้รับเงินเยียวยาจำนวน 3,000 บาทครั้งเดียวค่ะ แล้วล่าสุดนะคะ วันนี้ทางเพจของกรมบัญชีกลางค่ะ ก็ได้ออกมาประกาศอย่างชัดเจนแล้วนะคะ เกี่ยวกับการกำหนดวันที่จะจ่ายเงินเยียวยาค่ะ โดยกรมบัญชีกลางพร้อมจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางรายละ 3,000 บาท 20 กรกฎาคมนี้ค่ะ กรมบัญชีกลางพร้อมจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโควิด -19 คนละ 3,000 บาท โดยเป็นการจ่ายครั้งเดียวผ่านบัญชีธนาคารที่เคยได้รับเงินอุดหนุนรายเดือนอยู่แล้วค่ะ โดยนางสาววิลาวัณย์ พยาน้อย รองอธิบดีกรมบัญชีกลาง ในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางค่ะ ได้เปิดเผยว่าตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือกระทรวงพม.ค่ะ ช่วยเหลือและเยียวยากลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งมาตรการดังกล่าวมีผู้ได้รับสิทธิ์ประกอบด้วยเด็กที่ได้รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการค่ะ และก็มีเงื่อนไขสำคัญนะคะก็คือต้องเป็นผู้ไม่เคยได้รับสิทธิการช่วยเหลือเยียวยาจากมาตรการช่วยเหลือเยียวยาของกระทรวงการคลัง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และกระทรวงแรงงานค่ะ ซึ่งก็หมายความว่าไม่เคยได้รับเงินเยียวยาทั้งเงินจากโครงการเราไม่ทิ้งกัน เงินเยียวยาเกษตรกร และไม่ได้เป็นผู้มีประกันสังคมมาตรา 33 นั่นเองค่ะ โดยผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยาเดือนละ 1,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือน ซึ่งณปัจจุบันก็เป็นการรวบจ่ายแล้วนะคะ 3,000 บาทต่อคน จะมีการจ่ายครั้งเดียวในวันที่ 20 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ค่ะ นางสาววิลาวัณย์กล่าวต่อว่ากรมบัญชีกลางได้หารือกับสำนักงานปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในสังกัดของกระทรวงมหาดไทย เพื่อกำหนดหลักเกณฑ์แนวทางในการจ่ายเงินเยียวยามาตรการดังกล่าว พร้อมทั้งได้ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลก่อนโอนเงินเข้าบัญชีให้แก่ผู้มีสิทธิ์ค่ะ โดยจะโอนไปยังบัญชีของผู้มีสิทธิ์ที่เคยได้รับเงินอุดหนุนรายเดือนอยู่แล้วนะคะ กรณีที่ผู้มีสิทธิ์เคยรับเงินอุดหนุนเป็นเงินสด กรมบัญชีกลางก็จะโอนไปยังหน่วยงานเดิมที่เคยจ่ายเงินอุดหนุนรายเดือนให้แก่ท่านค่ะ ท่านก็ไปติดต่อขอรับเงินสดได้ที่หน่วยงานนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอบต.หรือเทศบาลค่ะ นี่เป็นข้อมูลจากโฆษกกรมบัญชีกลางนะคะ เป็นการยืนยันกำหนดวันแน่นอนที่จะจ่ายนะคะ ไม่ต้องลุ้นว่าภายใน 20 กรกฎาคมจะเป็นวันไหน สรุปก็คือ 20 กรกฎาคมวันเดียวเลยค่ะ สำหรับตัวเลขนะคะ ยอดผู้ที่จะได้รับเงิน ก็แบ่งเป็น 3 กลุ่มนะคะจำนวนทั้งสิ้น 6,781,881 รายค่ะ เป็นการสรุปออกมาแล้วนะคะ โดยแบ่งเป็นเด็กที่ได้รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดอยู่แล้วจำนวน 1,394,756 รายค่ะ ผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่แล้ว 4,056,596 รายค่ะ และคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการนะคะจำนวน 1,330,529 รายค่ะ นี่เป็นความคืบหน้านะคะ เกี่ยวกับการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง ในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้นะคะ ใครที่อยู่ในกลุ่มนี้และพลาดเงินเยียวยาบัตรคนจนนะคะ ท่านไม่ต้องตกใจค่ะ ท่านจะได้รับเงินในกลุ่มเปราะบาง ตามบัญชีธนาคารที่ได้รับเงินอยู่แล้วนะคะ หรือว่าเป็นเงินสดก็รับได้ที่อบต.หรือเทศบาลค่ะ หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมทางช่องชาวบ้านตาดำๆจะนำข่าวมาแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ